จากครัวสู่เครื่องสู่มหาวิทยาลัยทั่วประเทศ สร้างเครือข่ายคนรุ่นใหม่ ผลักดันไทยสู่ศูนย์กลางการบินคาร์บอนต่ำอาเซียน โดยบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ จี ซี จับมือกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือ อว ต่อยอดโครงการสร้างความร่วมมือไปยังสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ ขยายจุดรวบรวมน้ำมันพืชใช้แล้ว Used Cooking Oil ยู ซี โอ จากปัจจุบันที่มี ห้าสิบหก แห่งทั่วประเทศ ให้ครอบคลุมและเข้าถึงคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น เพื่อสร้างความตระหนักรู้ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดการของเสียอย่างเป็นระบบตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน
โครงการที่ลงทุนนะครับแล้วก็เริ่มเดินเครื่องในเชิงพาณิชย์แล้วในตอนต้นปีนะครับเป็นการผลิตน้ำมันอากาศยานที่เป็นแบบยั่งยืนนะครับก็คือ เอส เอ เอฟ นะครับเริ่มต้นมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับเป็นโครงการที่เป็นการต่อยอดนะครับแล้วก็สร้าง Ecosystem นะครับระบบ Supply Chain กับระบบนิเวศเพื่อให้ทั้งระบบนะครับไปด้วยกันมีความพร้อมนะครับเพื่อให้เกิดการเดินโรงงานแล้วก็ส่งผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องนะครับและนอกจากนั้นเราก็ลองต่อยอดไปถึงความเป็นไปได้แล้วก็เริ่มผลิตทดลองแล้วในการที่จะใช้ระบบเดียวกันนี่นะครับทำเป็นพลาสติกชีวภาพนะครับเราก็มองเห็นถึงศักยภาพนะครับการร่วมมือครั้งนี้ก็จะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับทั้งฝั่งผู้ผลิตแล้วก็ต้นทางในการเก็บน้ำมันที่ใช้แล้วแล้วก็ปลายทางลูกค้าที่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ต่อไปครับ
โครงการนี้ดำเนินงานภายใต้นโยบายมหาวิทยาลัยสีเขียว มีเป้าหมายให้มหาวิทยาลัยทั่วประเทศ เป็นกลไกและเป็นต้นแบบในการจัดการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยในระยะแรกกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จะสนับสนุนการตั้งจุดรวบรวมน้ำมันพืชใช้แล้ว ในมหาวิทยาลัยนำร่องมากกว่า ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศ
เราก็ตระหนักดีนะว่าความร่วมมือครั้งนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นการช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยก็ยังเป็นการพัฒนา จิตสำนึกให้กับนักศึกษาและก็บุคลากรในมหาวิทยาลัยว่ากัน เราสามารถที่จะช่วยกันในการเอาน้ำมันใช้แล้วซึ่งมันเป็นเวสเนี่ยเป็นเป็นของเสียเนี่ยกลับมาเลยให้มีมูลค่าได้ก็จะพยายามขยายออกไปให้ครอบคลุมทุกมหาวิทยาลัยเพราะมันก็เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์นะครับต่อต่อประเทศเองต่อสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ต่อมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ
ของ จี ซี เองนะครับก็เน้นทางด้านนวัตกรรมนะครับแล้วก็ใช้โรงงานที่เรามีอยู่แล้วนะครับโดยที่มีการดัดดัดแปลงโรงงานเล็กน้อยแล้วก็ใช้มาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับของสากลนะครับใช้น้ำมันพืชที่ใช้แล้วเข้าไปผลิตแล้วก็เริ่มทดลองใช้กับสายการบินแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นของ ทางการบินไทยนะครับ ต่างๆทั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับวันนี้ได้ได้เรียน หารือกันท่านปลัดนะครับมีหลายๆเรื่องที่น่าจะทำร่วมกันได้
ครับ
คือนอกจากเรื่องเป็นการสร้างระบบนิเวศนะครับในการเก็บน้ำมันพืชที่ใช้แล้วเนี่ย ก็เป็นการสร้างการตระหนักรู้นะครับให้กับนักศึกษานะครับแล้วก็ชุมชนเกี่ยวข้องกับระบบการศึกษาประเทศไทย
ความร่วมมือในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการจัดการของเสีย แต่เป็นการสร้างระบบนิเวศ การเรียนรู้ภาคปฏิบัติ Learning by Doing ที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาและชุมชน ได้สร้างสรรค์นวัตกรรมสีเขียว สามารถต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์หลากหลายที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สะท้อนความมุ่งมั่นของ จี ซี ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy และสร้างความแตกต่างอย่างยั่งยืน